สวัสดีค่ะ ใครหน้าตาดีลุกขึ้นมา เฮ้เฮ้มามา ดวงตะวันส่องแสงแยงตาอายแต่เศร้า อายลุงเขียนหัวเจ้าสู้เศร้าสู้แรงจากกูเป็นจังใด อยากกินแต่น้องไม่ เอามาต้มมาปองมาสุบมาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลองชงลงจากขึ้นละไปลันนาคำแพง ไอ้อย่าลืมเด้อกันตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทบปากน้องแน่มันอาจสิเกิดอยู่เลยสเต็ปมา เอางัดทางงัดทางงัดทางงัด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 เอางัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอางัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด ขอเสียงคนอีสานนะจ๊ะ ฮิก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังได้ที่อาฉันไปหาน้องไม่ก็พอได้ไกลได้แย่งกันเจ้าบ่มีภัยทองหน้าบ่รอแต่หาไล่กันเจ้าบ่มีทางไปหาน้องใหม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพงเอาเสิร์ฟมา เฮ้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 มา เฮ้ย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  เฮ้ยออกมาเด้านะหันเด้อกันเด้อ เฮ้ยเฮ้ย ก็อยากสิสวนเจ้าไปลองชงลองจากขึ้นละไปลานนาคำแพง ไอ้หาเริ่มเด้อกันตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทบปะน้องแน่มันอาจสิเกิดอยู่แล้วขอดูสเต็ปแดนเธอได้ไหมคะ งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอางัดทางงัดทางงัดทางงัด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 เอางัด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 
ฟาดินนะครับนี่คือผู้กล้าหมายเลขหนึ่งในรอบที่2ของการประกวดซุปเปอร์นักร้องงานเลี้ยง
ค่ะ
เริ่มต้นจากไซส์เล็กมาก่อนทำไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ภูมิใจครับว่าทำออกมาเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วนะคณะกรรมการครับคุณพ่อครับ
เยี่ยมเยี่ยมแต่ว่าตอนที่ลูกจะเข้าไอ้งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดหนูไวไปกับจังหวะนิดเดียวแต่โดยรวมแล้วก็ขอให้
ดีใจด้วยนะคะที่เข้ามารอบนี้แต่บอกว่ารอบนี้เก่งมากแล้วก็ร้องสนุกสนานนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า entertain มากขึ้นชื่นชมค่ะ
ค่ะฟาดินจะเห็นได้ว่ารอบนี้นะคะมีการฟอร์มรูปแบบของการโชว์ทำการบ้านมาดีกว่าครั้งที่แล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเหมือนคราวที่แล้วเลย อ้าวขอให้ฟาดินโชคดีนะคะ
กังวลไหมลูกกังวลไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะหันมาดูด้าน entertain ครับ
สำหรับน้องฟาดินวันนี้ละกันนะคะ ทั้งร้องทั้งเต้นแล้วก็ entertain ยันหน้าเวทีแล้วก็ชวนแดนเซอร์เต้นอีก สุดยอดมากโดยรวมแล้วรู้สึกว่าลงตัวมากเลยลูกสู้ๆนะคะ
ฟาดิน ดูแล้วมันเป็นอัตโนมัติไปแล้ว มันเป็นธรรมชาติไปแล้ว นั่นละคือการ entertain ของความเป็นนักร้องครับผม
เจ้าภาพครับ
ไม่สามารถที่จะให้ความเห็นอะไรทั้งนั้นหรอฮะผมใช้เงินอย่างเดียวครับ เอางี้ดีกว่าให้เมียผมเถอะอยากจะพูดอยู่แล้วครับ
น้องเขาร้องแบบนี้เอาไปอยู่วงเราเลยเรากำลังตั้งวง
วงอะไรครับ
ลิปลีเรคคอร์ด
ทีหลังไม่มั่นใจอย่าพูดเลย
ในฐานะของนางงามรักเด็ก คุณดูแล้วเด็กคนนี้เป็นยังไง
น้องน่ารักแล้วก็มีความกล้าแสดงออกน้องเต็มที่มาก ถ้าวันนี้น้องจะได้หรือไม่ได้ไม่ต้องเสียใจเลยเพราะว่าพี่ชอบโชว์น้องมากค่ะ
โอเค